อ๋อ square root เจ็ดสิบตัวบวกกัน บวกกันหนึ่งมีค่าเท่าไหร่ มาดูกันนะครับ โอ้โห ข้อนี้ โหดจัดนะฮะ อ่ะ ใจเย็นๆนะครับ ข้อนี้ก็วิธีการก็คือ เราจะใช้สูตรนี้นะครับ อ่า นี่ครับ สูตรนี้คือ a นะฮะ รากที่ n ของ a นะฮะ อันนี้จะตอบอะไรครับ ตอบ a ยกกำลังหนึ่งส่วน n นะครับ อันนี้กำลังข้างในคือหนึ่งกำลังข้างนอกคือรากที่ n หาร n ไป จะใช้สูตรนี้ในการจัดการกับข้อนี้นะครับ อ่ะ เริ่มต้นเอาชั้นไหนก่อน เอาชั้นนอกสุดก่อนเลยครับ ชั้นนอกสุดนี่คือรากที่นะฮะ รากที่ของไอ้ก้อนนี้อ่ะ <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นวงเล็บ วงเล็บ วงเล็บใหญ่สุด อันนี้บวกหนึ่งนะฮะ วงเล็บใหญ่สุดก็คือยกกำลังไอ้ก้อนนี้ ยกกำลัง n n n นี่คือ n นะฮะ ก็หนึ่งส่วนด้วย รูทเจ็ดซ้อนกันสามชั้น นี่ <laughs> จบนะ ชั้นที่สองนะ ชั้นที่สองรูทเจ็ดชั้นกันสองชั้นนะ อ่ะยกกำลัง ยกกำลัง ยกกำลังหนึ่งส่วนรูทเจ็ดซ้อนกันสองชั้นไปนะฮะ ข้างในก็ โอ้โหเจ็ดนะฮะ ยกกำลังรูทเจ็ดยกกำลังรูทเจ็ดยกกำลังรูทเจ็ดบวกกับรูทเจ็ดเข้าไป เอาเข้าไป โอ้โห สุดยอดของความโหดร้ายนะฮะ เออ อ่ะ จากนั้นเราก็มีคุณสมบัติข้อหนึ่งนะครับ ก็คือถ้ามันมีเลขชี้กำลังซ้อนกัน m นะ ซ้อนกับ n เงี้ย ให้จับมาทำอะไรกัน คูณกันนะครับ ได้ m คูณ n นะฮะ ได้ m คูณ n นะ โอเคนะครับ นั้นอันนี้คูณกันนะ คูณกันนะ คูณกันนะครับ อันนี้ก้อนนี้มาก่อนนะฮะ ก้อนนี้ก็คือยกกำลังหนึ่งส่วน อันนี้คูณกันนะ เจ็ดยกกำลังรูทเจ็ดคูณกับอะไรครับ เออ อันนี้รูทเจ็ดนะ เอ่อ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนรูทเจ็ดยกกำลังรูทเจ็ดยกกำลังรูทเจ็ดแล้วค่อยมาบวกหนึ่งสุดท้ายนะฮะ อือหือมัน มันสุดๆนะฮะ อ่ะ ข้างบนนี่มันคูณกันนะ ซ้อนกันคูณกันหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งอยู่แล้วนะครับ อ่า ได้หนึ่งนะครับ ส่วนด้วย ข้างล่างก็ เอ่อ คูณกันใช่ไหม เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนข้างล่างก็คูณกัน ฐานเหมือนกันไหม ฐานเหมือนกัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ได้รูทเจ็ดนี่ฐานคือรูทเจ็ดนะ เอาตรงนี้บวกกัน รูทเจ็ดมาบวกกับรูทเจ็ดยกกำลังรูทเจ็ดอื มนะครับ โอเคนะเนี่ยเอาเลขชี้มามาบวกกันนะตามนี้นะแล้วบวกหนึ่งนะ โอ้ตรงนี้ล่ะ ตอนนี้ก็เป็นเจ็ดนะยกกำลังรูทเจ็ดยกกำลังรูทเจ็ดยกกำลังรูทเจ็ด บวกกับอะไรครับบวกกับรูทเจ็ดใช่ไหมเหมือนกันไหม ตัวนี้นะครับอันนี้มันมันก็คืออ่ารูทเจ็ดเนี่ย มาบวกกับก้อนนี้ใช่ไหมเอออันนี้ต้องบวกให้มันสม่ำเสมอนะฮะให้มันเสมอกันนะตัวนี้ โอเคนะครับอ่าดังนั้น เอ่อไอตัวนี้นะครับสังเกตเห็นไหมครับว่าก้อนนี้กับก้อนนี้เป็นไงฮะมันเหมือนกันเดะเลยนะฮะมันคือรูทเจ็ดบวกกับรูทเจ็ดยกกำลังยุรูทเจ็ดอันนี้รูทเจ็ดยกกำลังรูทเจ็ดมาบวกกับรูทเจ็ดนะฮะเหมือนกันนะเหมือนการตัดกันไป นี่ซ้อนกันคูณกันตัดกันไปเปี้ยงหายตอนนั้นตอบอะไรครับเจ็ดกำลังหนึ่งบวกกับหนึ่งคำตอบคือแปดนั่นเองโอเค